คำอวยพรปีใหม่ มอบให้เพื่อน ขออวยพรให้ท่านและครอบครัว จงมีสุขภาพที่ดี กำลังใจที่ดี และมีความสุขมากๆในวันปีใหม่ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออวยพรให้ทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขสมหวัง มีครอบครัวที่น่ารักอบอุ่น และเพื่อนร่วมงานที่ดี ขอให้สิ่งที่ดีที่สุดในปีที่กำลังจะมาถึงนี้ ดียิ่งกว่าเรื่องที่ดีที่สุดของปีที่ผ่านมา และขอให้เป็นปีที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป สวัสดีปีใหม่ จงยิ้มต่อไป หัวเราะเข้าไว้ ไม่มีความกลัวในใจ จงมีแต่ความสดใส และขอให้มีความสุขต้อนรับวันปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ ขอให้คุณมีความสุขสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนา สุขภาพกายใจแข็งแรง มีอายุยืนนาน เป็นที่รักของทุกคน สุขสันต์วันปีใหม่ ขอให้มีความสุขกาย สบายใจ ปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง ขอให้ความสุขสดใสทั้งปวง จงอยู่รอบกายคุณ ทั้งในวันนี้และตลอดไป อยากให้คุณมีความสุขมากๆ ในวันปีใหม่นี้ อะไรไม่ดี อะไรเลวร้ายต่างๆ ก็ทิ้งมันไป กับปีเก่า ปีใหม่ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้ปีใหม่ชะล้างความทรงจำและเรื่องเลวร้ายในปีที่ผ่านไป แล้วนำพาการเริ่มต้นใหม่มาสู่ชีวิต ขอให้คุณและครอบครัวมีความสุขในปีใหม่นี้ ฉันขอให้คุณมีปีใหม่ที่ยอดเยี่ยม และเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ขออวยพรให้มีแต่ความสุขไหลมาเทมาในปีใหม่นี้ ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็คิดสิ่งใดสมปรารถนา เงินทองไหลมาเทมา อะไรไม่ดีในปีเก่าทิ้งไว้ แล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ดีๆ ขอให้มีความรักเกิดขึ้นเยอะๆ ไม่ว่าจะปีเก่า ปีใหม่ หรือปีไหนๆ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ขอให้เป็นปีที่ดีๆ ทั้งปีนี้ ปีหน้า และปีต่อไป ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ดีๆ สวัสดีค่ะ